ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะอย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้ะ จี เอส แปดห้าห้า หัวร้อน บุษราคำไม่กวนแม่นะคะ อะไรของแม่งวะกูงงใจกับมัน ตั้งแต่จบกิจกรรมนี่ จี เอส นี่ไม่เคยอ่อนโยนกับกูอีกเลย บด นกเวน โอ้ยกูงุนงิดโว้ย สามสี่คลิปหลังนี่เจจะแดกกูไปเป็นแสนแล้วนะ ไม่อ่อนโยนเลยค่ะ อะไรก่อน อะไรวะกดหายกดหายคือเฮียอะไรก่อนหิวโหยเฮียอะไรเนี่ย ไม่ลงเลย อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ลงเลยเฮ้ย อะไรวะเฮ้ย ถูกบ้างเว้ย ไม่ใช่อย่างงี้ เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงเกินไป มึงหิวโหยเฮียอะไรก่อน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮียอะไรอ่ะ เอาจะแดกแดกไปหมดไอ้เฮีย อะไรอ่ะ สามนาทีสองหมื่นเกินไป ไม่ใช่แตกนะแดก อะไรอ่ะ ไม่แตกไม่ลงไม่เฮียอะไรเลย พอใจมึงยังไอ้เฮีย